วันนี้ที่มหาวิทยาลัยของผมมีการจัดพิธีจบการศึกษากันแล้วครับ ผมก็เกิดสงสัยอยากรู้ว่า เขาจะจัดงานกันยังไงนะปีนี้ก็เลยลองหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันในตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ นักศึกษาที่จบการศึกษาปีนี้เนี่ยถึงแม้จะผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากจากปีที่แล้วที่แบบต้องอยู่กับความเหงาเรียนออนไลน์กันตลอด แล้วหลายๆคนก็ฝ่าฟันมาจนได้แล้วก็จบการศึกษากันแล้ว แต่จะไม่ให้จัดพิธีจบการศึกษาหรือว่าโซซึเงียวชิกิ โซซึเงียวชิกิเนี่ยก็คงจะเหงาแน่ๆเลย คำว่าโซซึเงียวชิกิเนี่ยแปลว่าพิธีจบการศึกษา ซึ่งเป็นคำเดียวกับที่บรรดาไอดอลเขาใช้เวลาเขาจะจบการศึกษานั่นแหละครับ แล้วปีนี้ก็มีการจัดโซซึเงียวชิกิจนได้ แล้วก็มีมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เช่นเคยครับ คนก็เลยน้อยกว่าปกติหน่อย เพราะว่าไม่ให้คนนอกเข้ามาในเขตมหาวิทยาลัยครับ ในวันที่ 18 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 เนี่ย ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวเขาจัดพิธีจบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2020 ครับ ปกติเนี่ยเขาก็จะให้นักเรียนที่จบการศึกษาได้เข้าหอประชุมกันหมดไปเป็นรอบๆรอบๆไป แต่เนื่องจากปีนี้ยังอยู่ในช่วงที่ไวรัสโคโรนาระบาดหนักแล้วก็ต้องป้องกันการแพร่ระบาด เขาก็เลยแค่เลือกตัวแทนนักเรียน นักศึกษาจากแต่ละคณะรวมกันประมาณ 80 คน มาเข้าหอประชุมครับ พิธีจบการศึกษาของญี่ปุ่นนั้นก็เรียบง่าย แต่ว่ามีพิธีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ เรามาดูกันว่าเขามีพิธียังไงบ้าง อันนี้อ้างอิงมาจากเว็บของเขาเลย เขามีกำหนดการชัดเจนเลยว่า มีวันเวลาก็คือ เขาก็เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นไว้เลย ถ้าใครอยากดูภาษาญี่ปุ่นก็เข้าไปดูในบล็อกได้นะครับ ผมจะพูดแต่ภาษา Thai เป็นหลักๆ เพราะว่าศัพท์แอบยากกลัวทุกคนตามไม่ทัน วันเวลาก็คือวันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม ปีเรวะที่ 3 หรือว่าวงเล็บ 2021 เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 15 นาที แค่ 1 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นรอบเดียวเลยปีนี้ ถ้าปีอื่นๆเนี่ยเขาจะมีเป็นรอบๆแบบ เช้าสายบ่ายเย็นทีละชั่วโมงชั่วโมงทุกแต่ละคนก็ค่อยๆเข้าไปกันครับ แต่ปีนี้แป๊บเดียวจบ <laughs> สถานที่ก็คือยาสุดะโกโด ก็คือหอประชุมยาสุดะ ซึ่งเป็นหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยโตเกียวครับ ผู้เข้าร่วมในปีนี้ได้แก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีเรวะที่ 2 ถึงเดือนมีนาคมปีเรวะที่ 3 แต่เฉพาะผู้ที่เป็นตัวแทนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าร่วมพิธีได้ครับ ก็คืออย่างที่บอกไปจะมีตัวแทนนักศึกษาประมาณแค่ 80 คนเท่านั้นที่ได้เข้าไปในพิธีครับ สำหรับกำหนดการนั้นเรียบง่ายมากๆครับ มาถึงเขาก็จะมีการบรรเลงเพลง เขาเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าโซงากุ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยพิธีเปิดภาษาญี่ปุ่นว่าไคชิกิ แล้วก็ต่อด้วยพิธีมอบปริญญาภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ากากุอิกิจูโย แล้วก็มีโซโจโกกุจิ ก็คืออธิการบดีให้โอวาทลา จากนั้นก็มีไรฮิงชุกุจิ ประธานสมาคมนักศึกษาเก่าให้โอวาท หลังจากที่ได้รับโอวาทจาก อธิการบดี แล้วก็รุ่นพี่ที่เป็นประธานสมาคมศิษย์เก่าไปแล้ว ก็จะมี การกล่าวสุนทรพจน์โดยตัวแทนบัณฑิต ซึ่งเขาเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าโซซึเงียวเซโทจิ ซึ่งคนที่ขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์ได้เนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่ ตัวท็อปหรือแบบเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเลยทีเดียวถึงจะขึ้นมาได้ตรงนี้ครับ แล้วหลังจากที่ตัวแทนนักศึกษาตัวแทนบัณฑิตกล่าวสุนทรพจน์จบแล้ว เขาก็จะมี โตเกียวไดงากุโนะอุตะ เพลงประจำมหาวิทยาลัยโตเกียวครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่าเขาไปเข้าพิธี อะไรนะ พิธีปฐมนิเทศ แล้วเขาก็เอาโน้ตเพลงให้ ก็เป็นโน้ตเพลงแบบ 5 เส้น มีตัวโน้ต แล้วก็มีเนื้อเพลงอยู่ใต้ตัวโน้ต แล้วก็ให้ร้องตามครับ ผมก็ แค่อ่านฮิรางานะยังอ่านไม่ทันเลยจ้า แล้วต้องใส่โน้ตในแต่ละตัวอีก ตามไปละกันเนาะ ร้องไม่ได้จริงๆ แล้วจากนั้นก็เป็นพิธีปิดครับ เฮชิกิ ตอนเวลา 11:15 น.รวดเร็วมาก และนี่ก็คือ โฟลว์ ของพิธี จบการศึกษาของมหาวิทยาลัยโตเกียวครับ มีพิธีแต่ว่าสั้นๆ ง่ายๆ ป้องกันโรคแพร่ระบาดจบครับ <laughs> แล้วเนื่องจากเขาต้องจำกัดคนเข้ามาในมหาวิทยาลัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อใช่ไหม เขาก็เลยขอความร่วมมือไม่ให้ผู้ปกครองเข้ามาในเขตมหาวิทยาลัยครับ เขาไม่ได้เขียนว่าห้ามนะ แต่เขียนว่ากรุณาเกรงใจ <laughs> เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า ご遠慮いただきますようお願い申し上げますแต่เนื่องจากว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่สามารถมาเข้าร่วมได้ใช่ไหม เขาก็เลยมีการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตให้แทนครับ ซึ่งปกติแล้วที่มหาวิทยาลัยโตเกียวเนี่ยผู้ปกครองจะเข้าไปร่วมได้ ก็เลยไม่มีระบบนี้ แต่ของเรานั้นผู้ปกครองเข้าไม่ได้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เราก็เลยมีระบบถ่ายทอดสดให้ดูทั่วประเทศกันอยู่แล้วนะครับ แล้วเท่าที่ฟังมาเนี่ยก็จะสังเกตว่ามีแต่ตัวแทนใช่ไหมที่เข้าไปรับปริญญาบัตร อ้าวแล้วคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้เข้าหอประชุมทำไงล่ะ เขาก็จะให้ไปรับปริญญาบัตรที่ภาคของตัวเองครับ คือไปที่สำนักงานธุรการภาคแล้วก็ รับมาแบบเซ็นชื่อรับจบ <laughs> นี่แหละครับคือพิธีการ มอบใบปริญญาบัตรของญี่ปุ่นสำหรับคนที่ไม่ใช่ตัวแทนคณะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เป็นตัวท็อปก็ไม่ได้รับจากอธิการบดีครับ แล้วปีนี้พิธีจบการศึกษาหรือว่าโซสึงโยชิกิเนี่ยไม่ได้เงียบเหงาเหมือนปีที่แล้วที่ทุกคนโดนสั่งให้อยู่บ้านนะครับ ทุกคนก็จะออกมาแต่งตัวกันเต็มยศเลย ผู้หญิงก็จะใส่ชุดฮากามะทำผมแต่งหน้าสวยๆ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะสวมสูท บางคนที่เช่าชุดครุยทันก็ใส่ชุดครุยครับ ใครที่เช่าไม่ทันก็ยืมเพื่อนใส่เลยง่ายๆ แล้วก็จะมีผู้ชายบางคนก็สวมฮากามะด้วยของผู้ชายนะ ก็เท่มากๆไปอีกแบบครับ สำหรับชุดครุยของญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นว่า Academic Gown Academic Gown ก็คือ Academic Gown นั่นเองครับ ชุดครุยของที่นี่ก็จะเป็นระบบให้เช่าซะส่วนใหญ่ครับ หรือจะซื้อก็ได้ ถ้าซื้อก็ 50,000 เยน ประมาณ 15,000 บาท ถ้าเช่าก็ประมาณ 10,000 เยน หรือว่าประมาณ 3,000 บาทครับ ใครที่ เช่าก็แชร์กับเพื่อนดีกว่า ถูกกว่าครับ แล้วชุดกาวของมหาวิทยาลัยนี้เป็นยังไงก็ลองเข้าไปดูได้ในเว็บของเขาเลย ผมแปะลิงก์ไว้ในบล็อกแล้วนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็มีความทรงจำเกี่ยวกับพิธีจบการศึกษาที่ ไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่ เมื่อ3ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมก็จบปริญญาโทแล้วก็มีสิทธิ์เข้าพิธีจบการศึกษาเหมือนกัน แต่ตอนนั้นพอดีว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ครับ เป็นช่วงที่กำลังเป็นหนักมาก แล้วจำได้ว่านัดหมอเวลาเดียวกับพิธีเริ่ม ก็เลยไม่ไปเข้าร่วมพิธีนะ บอกเพื่อนเชิญไปเลยจ้า เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีก่อน แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้อินกับการจบการศึกษาเลย เพราะว่าไม่มีความสุขกับอะไรเลยในชีวิตครับ รู้สึกแย่มากๆ ก็จำได้ว่ามีรูปตัวเองถือใบปริญญาบัตรที่แบบยิ้มร่าเริงที่สุดในโลกแล้ว แต่เอาจริงคือรูปนั้นเนี่ยในใจรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ยไม่มีความสุข ไม่ได้ยินดีกับการจบการศึกษาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านมาได้แล้ว ก็ตบบ่าตัวเองแปะๆ แล้วก็บอกว่าอุ๊ยเก่งมากจ้า อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะมันเป็นจังหวะหนึ่งของชีวิตที่มันได้เรียนรู้อะไรเหมือนกันนะกับการเป็นโรคซึมเศร้า แต่ถ้าไม่ได้เป็นอยู่ก็รักษาจิตใจตัวเองให้ดีๆอย่าเป็นละกันนะครับ เอาล่ะเล่าถึงวิธีจบการศึกษาหรือว่าโซสึเงโยชิกิไปเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะจำคำว่าโซสึเงโยชิกิหรือว่าพิธีจบการศึกษาซึ่งใช้กับทั้งในมหาวิทยาลัยโรงเรียนแล้วก็ไอดอลกรุ๊ปต่างๆด้วยครับ แล้วก็หวังว่าตอนนี้จะช่วยทำให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศร่วมยินดีกับน้องๆที่จบการศึกษาในปีนี้กันนะครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,632 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ